พุทธังมังมีธรรมังโชคดีสังฆังร่ำรวยเด้อสาธุเจ้าที่เจ้าทางเออมาหอดมาถึงแล้วลูกหลานรับรองแล้วเด้อปะนี่รถคันนี้เป็นรถของนายการบ่แม่นรถผู้ใดเด้อปะนี่บ่แม่นรถเจ็ดรถจีนเนาะของนายการเพิ่นเอามาไว้ในบ้านในเฮือนเพิ่นแล้วก็ให้คำให้คูณอืมหลวงพ่อเอ้ยนี่มาพุทธาปลุกเสกลงเลขลงยันต์เสกด้วยปกถาพันเสกด้วยปกถาหมื่นเสกด้วยปกถาแสนล้านโกดมาสมโพธิให้นายการเด้ออืมให้คำให้คูณให้ร่ำให้รวย ได้รถแล้วกันได้ลูกได้เมียอืมมีลูกมีเต้ามีครอบครัวสาธุอืม สาธุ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 เด้อสาธุเด้อนี่หลวงพ่อหลวงพ่อสวงก็ดีหลวงพ่อดุลก็ดีหลวงพ่อ แว่นก็ดีหลวงพ่อคูณก็ดีมาพุทธาปลุกเสกลงเลขลงยันต์เสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านกดมาสมโพธิให้รถคันนี้อยู่เย็นเป็นสุขบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยพุทธังระงับธรรมังระงับสังฆังระงับเติบครูนจึงพระสระตะโมกลำเบกสระได้กระเลื่อยสระกระเคยกระลึงสระเครื่องกระลวดพุทธังอะธรรมังอะสังฆังอะทุจะเชียงเชียงงังอะอมทุกอมสถานกุจแกงฟ้าคมแข็งแข็งฟ้าคมกาอมสุรมุติปิโสปะกวาพระเจ้าสังมาโมกขลายันติสพพพุทธานุภาวนาสพพธรรมานุภาวนาสพพสังฆานุภาวนาพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอนุภาวนาจตุไรชีวิตอุตมคันธานุภาวนาปิตกัตยานุภาวนาชินสวากาอุภาวนาสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพอนรยาสัพเพอุปัตตวาสัพเพเตเนตาสัพเพมังคลาวินาศสันตุอายุวัตโกธนวัตโกศิลวัตโกยสวัตโกภลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาสุขาโรคพยาเวลาโสกาจตุจุปัตตวะเนการตรายาปิวนัสสันตุเสตโตชยะสิทธิทานังลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสจยุวโนจะโคกังวูติจยาสตวัสสะจยุวสิทธิภวันตุเม พุทธังกันตะเลนางธรรมังกันตะเลนางสังฆังกันตะเลนางกกไม้ไฟปลูกลูกไม้ไฟฝังทั้งกกได้แก่พระปลายทั้งปลายได้แก่พระธรณีสารโอมคือคือนะจะธรรมังโอมทะเลทะเลสหายโอมพุทโธพระเจ้าสังมาสหสีปลายมือเบื้องซ้ายจะมือกลางหน้ามือเบื้องขวาพุทธิงาสังน้ำปากปุคาตะวันตีนกุยันพระอาทิตย์พระมุสวรรณพรหมเพชรเสด็จหดแล้วปัดเทวปุงมานกระดานไว้วันพันพื้นโลคาลือซาภาแพแกหนยนแตงกับแพงบางนาอมฤทธีเตียงเตียงกุจตีแตกมังได้วางคลายผงให้ลงไปลอยโยกโทษการกลัวตายผีพลายตะปอบลักหลอกมันมีผีเดินตีนตีนเล็กเรียนนี่ไกลป่วยภัยพยานสะสงสะปังสมงานนันตีเต้าพระเจ้าสั่งสอนในพรเป็นอาจบริขาตะวันเขียวดินเดียวปิดกินนิทานยาต้มขับออกไปนอกจากวันพระอาจารย์โลกาคมเป็นลมฝ่าแปดแปดหมื่นโลคาสัพพชนะให้สัวหาสาธุข้าพเจ้าเคยชนกันพระพุทธพระธรรมเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์ทางลาหูพระลัคนาสเทวาท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุรถคันนี้ขอให้มีอายุยืนยาว นานประมาณหนึ่งร้อยปีเศษเดือเวียนมาบรรจบครบรอบสิบสองราศี ยิ่งโตมิเสเสอิเสเสพุทธนามีอิอิมินาพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธอิพุทโธอรหังพุทธังรักษามนุษย์ทั้งหลายมาคิดร้ายกับรถคันนี้กังคำมาเกื้อนันตาสูงเราธรรมโมหังธรรมังรักษาสัตว์ทั้งหลายมาปองร้ายกับรถคันนี้กังคำมาเกื้อนันตาสูงเราสังโฆหังสังฆังรักษาผีทั้งหลายมาปองร้ายกับรถคันนี้เด้อกังคำกังเกื้อนันตาสูงเราสังโฆสังกัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลออกไปให้พึงนันสันติก็วันแก่เกลื่อนก็เดือนไก่นี้ก็ปีไก่หายดับที่ไหนแต่บัดนี้นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์สัพพะเคราะห์ทั้งหมดศูนย์ไปด้วยนะโมพุทธายะทั้ง นะหายทุกโรคไป
นี่แป้ง
บเจ็บบกไข้บป่วยแล้ววันนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีละ
เด้อให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ดีขวดเขาดีขวดเขา มาเด้อขวดเออแต่ตะกี้เจ้าเป็นเหล็ก วันนี้เจ้าเป็นรถนายการแล้วเด้อวันนี้ไปใส่มาใส่นักนกสมรักษาตลอดปลอดภัย อืมให้ออกแม่แพ้ลูกเด้อความเจ็บจะได้ความไข่ยามีให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ มีขวดเขาเด้อสมรักษา ดีเด้อ
ด้านหลัง
เด้อให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อ เจ้าแม่ยานางเอ้ยรักสมรักษาประการเด้อ ให้ออกแม่แพ้ลูกให้ได้ลูกหลายๆลูกหลานหลายๆเด้อ ก็รักสมรักษา
ครับ
อืม เด้อลูกเรียนติดอยู่นี่ เฮ็ดติดเอาแล้วโดยประการนั่นล่ะ อยู่ดีไม่แห้ง
คุณยาย ยายเรียกใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
นะตั้งหน้าที่ ตั้งตัวเป็นนางจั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 ง
แต่แต่เขา เปิดแต่นะ
ยาตุตัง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  ตังเมตตานาชาลิติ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 ทิวลีเมตตานาชาลิติโอมะพลังวาราจักกุมโลวาราจักกุมลีวาราชาวาราชเนวาปหัตโตวะปัปปิโตวะสมโนวะพระมโนวา ทีวาปุริโสวาวาดิโตวาวาดิวาดิวาดิโตวาวาดิกาวาอุปัสโตวาอุปัสสิกาวาตารโกวาตาลิกาวาสเพเมจนาปโมจนามังปิยยันเตอตันเตยะ ดังดังมาลปันตุกลับปันตเมสาธุเด้อรวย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 พุทธังมังมีสัมมังโชคดีสังฆังร่ำรวยพุทธังมังมีสัมมังโชคดีสังฆังร่ำรวยพุทธังมังมี
เรียกออกมาอื่นมันบ้าง
สัมมังโชคดีสังฆัง
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เลยมันสิซื้อเลขงูกัน
ร่ำรวยสาธุ นะรวยอะไรวันนี้
รวยรวยรวย
เลยเลย ขอบคุณครับ
จ้า
สาธุ
เด้อไปใส่มาใส่น้ำเจ้าของตลอดปลอดภัยเด้อ รักสมรักษาเด้อสาธุ
สาธุ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาดอกเราเด้อ
ทางนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
เน็ตเน็ตนักหนาลูก
เออในสมุทรสาครที่จะทานก็ ปักรักษา การมีโชคมีลาภให้ไปใช้ให้รถให้ เดี๋ยวเงินหลาย เดี๋ยวเมียงามๆเดี๋ยวเมียลูกลูกลูกเดี๋ยวลูกหลายๆจะได้เลี้ยงสร้างเลี้ยงมา อ่ะเก็บของไว้บนนี้เป้า
ครับผม